คุณผู้ชมคะทางอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะคุณนิกรเดชพลังกูลนะคะบอกค่ะคุณผู้ชมว่าไทยเนี่ยยืนยันมาตลอดเลยนะคะว่าเรายึดมั่นในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาเขตแดนด้วยความจริงใจและสุจริตใจค่ะรวมถึงการเข้าร่วมประชุม JBC ที่ผ่านมาไทยเข้าร่วมด้วยความตั้งใจจริงและความสุจริตใจที่จะเห็นผลลัพธ์เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายแต่กัมพูชาไม่ตอบสนองแล้วก็ยังคงเลือกที่จะเสนอพื้นที่ 4 จุดก็คือช่องบกประสาทตาเมือนทมประสาทตาเมือนโต๊ดแล้วก็ประสาทตาควายต่อศาลโลกซึ่งในการเจรจาร่างระเบียบวาระการประชุมฝ่ายกัมพูชาก็เลือกที่จะไม่หารือกรณีพื้นที่ 4 จุดในการประชุมครั้งนี้ฝ่ายไทยก็เลยแสดงความผิดหวังนะคะเพราะว่าประเด็นด้านเขตแดนทั้งหมดเนี่ยอยู่ในขอบเขตการทำงานของ JBC ซึ่งก็เป็นประเด็นเชิงเทคนิคค่ะประธาน JBC ฝ่ายไทยก็ได้ย้ำในถ้อยแถลงนะคะซึ่งประธาน JBC ฝ่ายกัมพูชารับทราบและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้เตรียมแนวทางการรับมือเรื่องนี้เอาไว้แล้วค่ะ สำหรับมาตรการตอบโต้ระหว่างไทยกัมพูชารวมถึงคำขู่ว่าจะปิดด่านแล้วก็งดนำเข้าสินค้าจากไทยถ้าหากไม่เปิดด่านเนี่ยนะคะทางอธิบดีกรมสารนิเทศเนี่ยท่านย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าไทยปฏิบัติตามหลักสากลการเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีค่ะจะไม่ใช้การยื่นคำขาดต่อกันโดยที่ไม่มีการหารือหรือหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ซึ่งอยากจะให้กระทบต่อประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยน้อยที่สุดนะคุณผู้ชมนะคืออันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดยืนไทยมาตลอดนะคะก็ย้ำค่ะคุณผู้ชมว่าไทยเนี่ยยึดถือผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนมาตลอดค่ะ
ผมขอเรียนหลักการผมขอเรียนความเชื่อผมขอเรียน ว่าไทย ปฏิบัติตามหลักสากลนะครับว่าการเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดี จะไม่ใช้การยื่นคำขาดต่อกันหรือ ultimatum นะครับโดยไม่ได้มีการหารือเพื่อหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ร่วมกัน ผลกระทบของมาตรการดังกล่าวจะมีผลเสียต่อประชาชนของทั้งสองฝ่ายมากที่สุดนะครับซึ่งไทยยึดถือผลประโยชน์สูงสุด ของประชาชนมาโดยตลอดนะครับ จะเห็นได้ว่ามาตรการของไทยที่ผ่านมาเป็นการตอบโต้ระดับรัฐบาล ไม่มีเป้าหมายโจมตีประชาชนนะครับ แนวทางการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย ถือว่าไม่ใช่ช่องทางที่เป็นทางการ การยื่นคำขาดหรือ ultimatum ต่อกัน และ ข้อความที่ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดระดับประชาชนนั้นสะท้อนถึงว่ากัมพูชาขาดความตั้งใจจริงในการใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ ผมขอเรียนว่ารัฐบาลใช้วิจารณญาณ ความมีสติในการออกมาตรการตอบโต้อย่างรอบคอบและมีวุฒิภาวะ ไม่ใช้อารมณ์ และจะไม่เอาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเป็นประเด็นทางการเมือง
ก็มีคนวิจารณ์กันเยอะนะคะบอกว่าโอ้กัมพูชาเนี่ยเขาเล่นสื่อเป็นนะเขาแถลงออกมานี่ยังแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
ครับ อืม
หลังจากที่ประชุมกันเสร็จเนี่ยไม่นานอ่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณผู้ชมแต่ไทยเราเนี่ยชี้แจงทุกอย่างมันช้าไปหน่อยหรือเปล่านะคะ
ฮะ อืม
วันนี้เนี่ยนะคะคุณนิกรเดชก็เลยชี้แจงถึงสาเหตุการแถลงข่าวของทางการไทยที่ค่อนข้างจะล่าช้านะคะบอกว่าบางทีเนี่ยการตอบโต้มันก็ไม่ใช่ทางออกเสมอไปค่ะและก็จะต้องเป็นคำตอบที่ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเชิงลึกอีกทั้งคณะกรรมการกรรมาธิการ JBC ฝ่ายไทยเนี่ยก็เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงประมาณ 3 ทุ่มของเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะสมค่ะที่เชิญสื่อมวลชนเนี่ยมาแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยมีการออกแถลงการในช่วงกลางดึกแล้วก็มาแถลงวันนี้แทนค่ะ ขณะที่นายประศาสน์วินิจฉัยนะคะประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC ก็ชี้แจงผลการประชุม JBC นะคะก็ยืนยันค่ะคุณผู้ชมว่าในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยได้เห็นชอบบันทึกการประชุมอนุกรรมาธิการในชั้นเทคนิคเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีการตกลงกันว่าจะใช้เครื่องบินบินถ่ายภาพทางอากาศโดยใช้เทคนิคการติดกล้องแล้วก็ยิงเลเซอร์ลงมานะคะอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยค่ะคุณผู้ชมคะที่มีความแม่นยำกว่าเดิม ก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยรับรองแผนที่1:200,000 การจัดทำเขตแดนที่พูดถึงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับแผนที่1:200,000 หรือว่า1:50,000 นะคะที่ต่างฝ่ายต่างทำกันเองเลยที่คุยกันเนี่ยเป็นแผนที่จากภาพทางอากาศที่เราทำในอัตรา1:50,000 ค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องร่วมกันทำใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ส่วนแผนที่1:50,000 ที่ไทยใช้เนี่ยเป็นแผนที่ทางยุทธการซึ่งมีความเร็วในระดับหนึ่งแล้วนอกจากนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีกัมพูชายังโพสต์ข้อความถึงเจ้าหน้าที่ที่ประชุมสั่งห้ามคุยปม4พื้นที่พิพาทในวง JBC แต่ก็เสียดายค่ะที่ไม่มีในบันทึกการประชุมเพราะว่าเป็นการหารือในวงเล็กนะคะก็ยันค่ะคุณผู้ชมว่า JBC รอบนี้ราบรื่นที่สุดบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยทะเลาะกันมากกว่านี้อีกค่ะ
ที่ผมเรียนตะกี้แล้วเป็นแผนที่ยุทธการ ที่แต่ละประเทศผลิตขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีความร่วมมือต่างๆหรือเปล่าเฉพาะของไทยเนี่ยนะครับเมื่อ 2495 เราทำมาชุดหนึ่งแล้วนะครับที่โตเกียวสหรัฐก็ทำให้ประเทศจีนไทยลาวกัมพูชาไทยไปทำกัน ทำร่วมกันนะฮะในการออกเงินให้สถานที่ให้ ทำมาชุดหนึ่งแล้วใช้1:50,000 อันนั้นน่ะทำร่วมกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมีการพัฒนามีการปรับปรุงข้อมูลต่างๆเนี่ยอันนี้ทำฝ่ายเดียวแล้วเราก็ทำลาวก็ทำกัมพูชาก็ทำนะฮะไอ้ส่วนนี้ต่างคนต่างทำไม่มีผลผูกพันอยู่แล้วนะต่อ
และเมื่อช่วงประมาณบ่าย 3:30ที่ผ่านมานะคะกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะยังได้เชิญเอกอัครราชทูตทั่วโลกประจำประเทศไทยมาทำความเข้าใจเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็มีผู้ลงทะเบียน 80 คนจาก 40 สถานทูตในจำนวนนี้นะคะเป็นระดับเอกอัครราชทูต 11 คน ส่วนทางกัมพูชาเองก็ส่งอุปทูตมาร่วมฟังด้วยค่ะก็ยืนยันนะคะว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาเป็นไปตามหลักสากลด้วยกลไกของกฎหมายระหว่างประเทศและไทยก็มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการผ่านการหารืออย่างสันติวิธีด้วยความปรารถนาดีต่อกันบนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมีการปรับกำลังของกองทัพระหว่างกันเพื่อลดการเผชิญหน้าและลดความตึงเครียดค่ะแต่ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการรักษาอธิปไตยและก็ยืนยันนะคะว่าจะต้องมีการหารือในระดับทวิภาคีผ่านกลไก JBC ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งในสถานการณ์ที่ยังคงดำเนินอยู่เนี่ยทั้งสองฝ่ายควรใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งในการแสดงความคิดเห็นในเชิงยั่วยุต่อกันโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียค่ะที่อาจจะทำให้เกิดการบิดเบือนข้อเท็จจริงนำไปสู่สถานการณ์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นและเป็นบ่อนทำลายความพยายามในการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี